ไหนอัน
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกหมองทุกบอนป้าลุงเอาอา
ผู้หนึงเด้สาวน้อยถือกักกันน่ะ เอามาแล้วแม่
มื้อนี้ก็มาดำนาอีกแล้วป้าลุง มาดำนาซอย
ได้ใส่เกิบไปลงดำหน้าเนี่ยบ่เห็นเกิบ
ลุง <laughs>
ฮะ
เกือบเสียป้าลุง
เกิบบ่เห็น
ตีตีเจ้าหัวก้าผู้ใด เสียเกิบว่ะ
อือฮึ หายที่สองนี่ป้าลุงเอ้ยอันนี้หายแรกอันนี้หายที่สอง หายที่สามยังขาดอยู่พุ่น ทีมงานเฮากันหลายคนเติบป้าลุงเอ้ย สองสี่หกแปด
แล้วก็ดู
สิบแล้วก็สิบกว่าอยู่เทิงพุ่นป้าลุงเอ้ย
มัน
ตัวหน้าคือสิบ่ลงเนาะ
เบิดเท่านี้
ถ้าลงพ้นนะ
บ่ได้ของลูก บ่ได้ก็เดี๋ยวมีน้ำหัว
น้ำหัวก็บ่ไหว
ถึงไม่ถึงเลย
อืม
นะไปใช่นะ
เมื่อว่าน้ำในนาเฮาน่ะ มันดูดขึ้นมาใส่
ว่าเท่าไหร่มันก็ลง
ถ้ามันบ่อิ่มน้ำมัน
หายใหญ่ป้าลุงเอ้ยหายที่สอง
มาดูนะมันอิ่มแล้วแหละ
อ้าโตน้ำมันนี่ตี้
เอาปั๊มมันพญานาค
โอ้ยแหนเด
โอ้
้
แดดโคตรแห้งเลยป้าลุงเอ้ย
มาผ้าดำหน้ากองกุ้ง
<laughs> เดิมหน้ากองก้นสิแดดวะ <laughs> ปลาซ้ายเด้อปลาซ้ายเด้อผ้าดำเด้อนี่นะ เราอยู่เทิงโกขามพอ อยู่ห่มพอ
กินก้นเสด็จยังใส่กว่ากินหนาเสด็จเด้ เอาดามดามดามเดี๋ยวสิขึ้นไปจักบักฮุงทา
<laughs>
เมนูตอนเที่ยง ตำบักฮุงต้มหอย
กินตำมะฮุ่งวะ
ยังดังว่าดำหน้าบ่ให้กองก้นว่าซั่น บ่มักคนดำหน้ากองก้นว่าซั่น
ดำเราได้ใบกองกดวะ
เออมาเด้อ
ตายเนาะ เห็นอยู่นะป้าดำ เห็นอยู่นะ
เห็นอะไร
เอาเขาเอาแป๊บมาเลยเขาเอาแป๊บมาเลยเขาผ้าให้มันเป็นแง่นั่นนี่
เสียบจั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 บโอ้
เขาก็
แล้วเราบ่กองก้นบ่
บ่เขาก็ยืนนั่นนี่แล้วนี่
เขาก็ยืนเสียบเอาเลย
เสียบจุบเสียบจุบไปเลยนะ
ให้ก็ไว้บ่
บ่ไหวเท่าดำนี่แล้ว
บ่ <laughs> จะรับไว้กว่าดำเด้อ
ก็บ่งามอีก
เบิดมือมันก็สิได้บ่ให้หนึ่งค่ะ
เอาเอาเลขสามเลย
สอง
เลขสองเลยจังไร
อู้ฮ้อนแดดเด้อุ๊บ
ได้เลขหนึ่ง
กะผัดกะสันดำมันละถ่วมเบิดเลย
อ้าวเราออกไปบ่ได้นี่ได้
เจออัน กะนี่มันลายโพดนี่นะ เขาบอกเก็บขึ้นแล้วเอานำ เคยใหม่บ่เนี่ยเคยใหม่บ่เนี่ย <laughs> เคยใหม่เลยบ่ เคยเคยมาน้องเคียนแล้วได้ดิได้
โอ้ยสิย้ายสมุนทั่วแล้วบ่
<laughs> คุณ เรื่องน้ำอาทิตย์กับดาวคาราบัญญาก็ซะ แล้วเข้ามาทีมเธอจอยไว้คนเดียวอยู่หลุมผู้บานี้
ลงกะเบิดมือไปสิจักมือว่า หญ้านะมันมันซ้ำกันกับก้า
เซนเซน เตรียมน้ำมาเป่าเอาเด้อผู้คาดหน้าเนี่ย อีกสองกันแล้วสิได้อันเป่าหน้ามา
<laughs> ลงดำหน้าก็ต่อไปลงบัดนี้ เธอจอดพบมาดำยังคนเดียวอยู่พี่บ้านนี้ เป็นยังเนาะ มาเจ้าจอย ยังคือพบมาดำคนเดียวอยู่พี่ ย่านเจ้าจอยเงาสิมาดำเป็นหมู่ ถามกับบัวปากขี้คุยแท้ บ่ ขี้คุยแท้ถามกับบัวปาก
ก็มา พอดีพี่น้อง
ยังคือพบมาดำคนเดียวอยู่พี่
เอาไปแล้วมา เพราะพนักตัวมันมันลาคนนะตัวให้ให้ลงให้ใหม่มันนะ
แม่นมัน แย่กันไปลุงไอ้เปลี่ยน ปวดไปเลยเลย
เนี่ยในไปเลย
หายที่สามไหมเนาะหายเนาะ
ข้าวพ่อก็กินปลาลูกเจ้าต่อ
อ๋อ กะว่าดำเบิดจังขึ้นไปโลกะ
อ้าวมันได้บ่เลาะถึงว่าน่ะฮอดบ่
ฮะ
เออมันบ่ฮอดเลาะนะ
ว่าเดี๋ยวนะ
เออ
ใกล้เลยลอย
ฮอดบ่ ก็บ่นับ
เขาได้สองไห้บักใหญ่พุ่นน่ะ ใกล้ลอยนะ
บ่ ถ้าก็บ่ได้ขอขนับเนาะ
ดกได้เลยบ่ได้นับ
อ่ะเข้ามาตาเขาดำนาหรอบ่
มัน ไผ
เข้ามาตา
ยัง ยังบ่มีไผดำ
เออมันมีไปใช้มื้อนี่
มัน บ่มีเลี้ยงงัว
ฮะ
เลี้ยงงัว
เออ อากาศยากพี่น้องเอ้ย
แม่น ปกติแหละปะลุงเอ้ยไผก็ยาก
เออ
เฮาก็ยังทันได้ดำเฮาก็
เออ
ก็เลยมาได้
กล้าทำนี่กล้านะ
ยยาวกว่านี้อีก
มาเถอะ มือสปังของบ่
จาก
กล้ากล้าไม่ยาว
แม่น มันสะนะมันหญ้าหั่นแหละ
เออขอแล้ว
เลือกหญ้ามันก็เลยสะ
มันทำให้เสด็จมัน
แม่น หน้าแล้วเหาะใจนี่นะ
โอ้ ก็คงเสียว
ลง คุ้งหวยผู้
เด้ก็คงเสียวอื้อหือหัว
อันนี้ก็แม่นบ่
บ่ได้ของเขาอ่ะนะ
อ๋อมีแต่ขานี่ขึ้น ฮอดพี่ เออ
มันต้นบ่แม่ตัวนี้
บ่แม่นบ่
มันจะเคสเล่มมันจะเห็นเลยตอนนั้นแล้วมันจะพี่ พี่เก็บพี่
เออขึ้นเลยพี่
อืม
หลายเติบเนาะ
อืม
ก็ขึ้นโน่นพุ่น
เฮ็ดหัวกันแม่นน่ะเฮ็ดหัว
ปลาดำบ่ได้เฮ็ดบ่ปีนี้
ฮะ
ปลาดำบ่ได้เฮ็ดหน้าบ่ปีนี้
บ่บ่ได้เฮ็ด
อืม
เฮ็ดแต่ช่องทองกับนานูนตัวนั้นเฮ็ดของควายเออ
อ๋อ
เจ้าคงตัวที่เขาป้าอยู่ด้วยเฮ็ดเบิดทง
แม่น
เฮ็ดเป็นบ่อยู่บ่เลยเฮ็ด
ปีนี้บ่มีคนเฮ็ดนำเนาะเราก็เลยบ่เฮ็ด
แม่น โอ้สองปากสามปากกินบ่ดอก
แม่นแล้วนะ
สองปากกินบ่เบิด อืม
กะก็น้อยสั่น
อืมสั่นน้อย
แม่น
ต้องให้เบิดแล้ว
สั่นของเฮาอีกตกน้ำลังเฮาเราดำก่อนเฮา
อืม
ดูดมาบักไกลผู้อยู่พายผู้ปะลงไง
เอาช่องขอบเลยนี่ กล้าเผาช่องขอบแล้ว
แม่น
มันเข้าขอบไปกลางแก่แล้วก็หาดแก่เรือ
อืม บ่เฮาว่ามันยังน้อยอยู่ใด
พอแล้วกล้าเผาแล้วช่องขอบแล้ว ช่องขอบไปแล้วนี่
อ๋อ
อืมหอย
มาห้อย เฮ็ดนั่น เขาอันป้าไปเก็บอยู่พายผู้ใดบักหลายเติบหอย
พักเริ่มดำนะพักเลย
แม่น
แต่เสื้อทาฝนตกฝนตก
เฮาน่ะถ้าสงสัยน่ะถ้าฝนตกพู้นแหละ ดินมันแห้งจูบก็เพื่อสิพอ เปลืองแต่น้ำมันน่ะติน้ำมันบัดแพง
อ้าว มันก็แพง
แม่นแล้วนะ
ไม่ใช่
คันบ่ท่าฝนพู้นแหละเฮาน่ะย้านได้ท่าฝนพู้นแหละ
พอได้ดูนาน วันตกแห้งเลย
อืม
ราชด
เฮาน่ะย้านท่าน้ำฝนพู้นแหละคันให้โดดนี่บ่ไหว น้ำมันก็แพง ดินผัดแห้งๆซะเพื่อสิพอ กะน้อยมันดำบ่เปลืองให้โตใหญ่ให้ใหญ่หั้นน่ะก็พอพู้นแหละเฮาว่าพอได้พู้ก็ยังมีอยู่ สุดที่สองบ่หรือสุดที่เท่าไหร่เนี่ย ป้า
แล้วก็เอาหายามันสุด
สุดที่สามว่าซั่น
ๆ
อืม
เก็บมาเก็บมาเลย
ก็หลายคนเติบอยู่ปะโลกเอ้ยสอง สี่หกแปดสิบสิบกว่าคนพู้นแหละ โอ้คันซ้ำนี้นะ บ่แห้งดอกแดดนะ คันซ้ำนี้นะไคกว่าเมื่อวานนี่อยู่ วานนี่แดดแห้ง ลุงว่างูหลายๆว่าซั่น
จอยอยู่ไสเนาะ
<laughs> เอิ้นหาสาวจ้อยบ่
จอย
มาพามันมา
จอย
ก็
เอาลงมาเบิ่งละกะ ไปยังเนาะมึงบ่อยากปากอยากเว้า
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เด้น่ะให้ตัวน่ะก็มีกะนะ
ฟังแล้วอันนี้ก็ขึ้นแล้วก็ถนนลูกอะ
น่าจะได้ไปนั่นเนาะ
หลายคนเติบปะลุงเอ้ย มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้ามาดูรับดูรับชมเป็นกำลังใจให้น้องอรเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี